นิทานสั้นเรื่องหมาป่ากับลูกแกะในลำธารแห่งเหตุผล ป่าลูเมล่าที่เงียบสงบ มีลำธารใสไหลผ่านทุ่งดอกไม้พูดได้ และเสียงนกร้องเบาๆทุกเช้า วันหนึ่ง ลูกแกะน้อยชื่อลูมิหลงฝูงมาอยู่ริมลำธาร เขาเพียงแค่ก้มลงดื่มน้ำใสสะอาดอย่างเงียบๆแต่แล้ว หมาป่าตัวใหญ่ชื่อวอกราก็ปรากฏตัวจากต้นน้ำ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความหิวและความโกรธ เขาแผดเสียงใส่ลูมินว่าเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงทำให้น้ำของข้าขุ่น ลูมินสะดุ้ง แต่พยายามตอบด้วยเสียงอ่อนโยนข้าอยู่ปลายน้ำนะท่านนาง น้ำที่ข้าดื่มไหลมาจากที่ท่านยืนอยู่ ข้ายังไม่ได้แตะต้องอะไรเลยหมาป่าขมวดคิ้ว แล้วตะโกนอีกข้าได้ยินว่าเจ้าว่าร้ายข้าเมื่อปีกลาย ลูกแกะส่ายหน้าเบาๆข้าเพิ่งเกิดเมื่อฤดูใบไม้ผลินี้เอง ข้ายังไม่รู้จักท่านเลยหมาป่าหงุดหงิดมากขึ้นถ้าไม่ใช่เจ้า ก็ต้องเป็นพี่ชายของเจ้า ข้าไม่มีพี่ชาย ข้าเป็นลูกคนเดียววอกราเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะคำรามเบาๆไม่ว่าใครจะทำ ข้าก็ไม่อยากคุยกับอาหารเช้าของข้าอยู่ดีเขาก้าวเข้าหาลูมินอย่างช้าๆ แต่ทันใดนั้น ดอกไม้พูดได้รอบๆก็เปล่งเสียงพร้อมกันเหตุผลคือแสงสว่าง ความอยุติธรรมคือเงามืดแสงแดดส่องลงมาจากฟากฟ้า และเสียงของพระอาทิตย์ก็ดังขึ้นอย่างอ่อนโยนวอกรา เจ้าหิวกอดริง แต่เจ้ากำลังทำร้ายผู้ไร้ความผิดหมาป่าชะงักไป และมองลูกแกะที่ยังยืนอยู่ด้วยความสงบ